และตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดสิงห์บุรี
เมื่อพูดถึงจังหวัดสิงห์บุรี ทุกคนอาจจะนึกถึงค่ายบางระจัน หรือวัดพิกุลทองที่มีพระองค์ใหญ่สูงเสียดฟ้าเป็น signature ของจังหวัด แต่ดินแดนที่แม่น้ำทั้ง 5 สายมาประจบกันเป็นเจ้าพระยานี้ มีอีกหนึ่ง signature ที่เป็นถึงระดับ 5 ดาวของจังหวัดอยู่ ผ้าหมักโคลนเจ้าพระยา สิงห์บุรี
สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจจากจังหวัดสิงห์บุรีมาเล่าให้ฟังครับ จังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยไม่ได้มีแค่หมู่บ้านบางระจันเป็นแค่ทางผ่านเพื่อขึ้นภาคเหนือ แต่ยังมีผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นที่น่าสนใจหลายอย่างมากเลยครับ หนึ่งในนั้นคือผ้าหมักโคลนครับ ซึ่งเป็นงานฝีมือที่มีความพิเศษ และกระบวนการผลิตที่น่าสนใจที่มาพร้อมกับความชาญฉลาดของคนในพื้นที่ และความลับความงามผ้าหมักโคลนธรรมชาติจากแม่น้ำเจ้าพระยา ที่ทำให้ผ้านุ่ม ทน สีสันเป็นเอกลักษณ์แค่เกริ่นแค่นี้ก็น่าสนใจมากแล้วใช่ไหมครับ ตามผมมาดูกันเลยครับผม
ริมแม่น้ำเจ้าพระยานี่นะคะ สิงห์บุรีน้ำมันจะท่วมทุกบ้านเลยนะคะ บ้านที่อยู่ริมน้ำก็จะเดือดร้อน ทีนี้ เหตุที่มันเป็นผ้าหมักโคลนเจ้าพระยาก็คือบ้านเราโดนน้ำท่วม แล้วกว่าน้ำจะลดน่ะมันก็จะเป็นเวลานาน 3-4 เดือน นะคะ กว่าจะได้ทำความสะอาดบ้านกันเนี่ยโคลนเต็มบ้านนะคะ ด้วยความบังเอิญหลังจากที่เรา ทำความสะอาดบ้านหลังจากน้ำลดน่ะนะคะ ก็ไปเจอห่อผ้า ของคุณแม่ โดยบังเอิญ แล้วก็ นำมาซักมาล้างนะคะ ก็เกิดผ้านี้จะเกิดความนุ่มความหอมนะคะ ก็เป็นมหัศจรรย์ของโคลนเจ้าพระยา
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับต้นกำเนิดผ้าหมักโคลนที่เราเพิ่งได้รับชมกันไปเมื่อสักครู่ น่าสนใจใช่ไหมครับ ตอนนี้คุณป้ารอเราอยู่ข้างในแล้ว เราไปพูดคุยกับคุณป้าข้างในพร้อมกันเลยครับผม โอเคก็ขอสวัสดีป้า
สวัสดีค่ะ
นะครับผมอยากให้ ป้าแนะนำตัวนิดนึงว่าป้าชื่ออะไรครับ
ค่ะ ชื่อดวงพรอารีพันธ์นะคะ ประธานศูนย์เรียนรู้ภูมิปัญญาไทยผ้าหมักโคลนเจ้าพระยาค่ะ
อืม
อยู่จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ ก็ก่อนที่จะมาทอผ้า เราก็ทำผ้าหมักโคลนโดยใช้ลายผ้าถุง
อ๋อครับผม
ของคุณแม่เนาะลายโบราณมาทำก่อน แต่ว่าลายผ้าเนี่ยผ้าถุงที่เกิดจากลายมันเกิดจากโรงงานไงเราก็ยัง มันไม่ 100% ที่มันเป็นของเราก็เลยมาคิดที่อยากจะมี โรงทอผ้า มีกลุ่มทอผ้าของเราเองนะคะเริ่มให้พวกเราเนี่ยหัดทอผ้ากันตั้งแต่ศูนย์น่ะพวกเราไม่ได้มีเกิดมาแล้วมีเห็นกี่ทอผ้าเลยไม่ใช่นะคะ
อืม คนเราก็ต้องแบบค่อยๆค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆอะไรไป
ใช่ค่ะเพิ่งมาเริ่มทำเลยแบบเฮ้ยเครื่องมือทอผ้ามันใหญ่โตขนาดนี้เหรออะไรเงี้ยต้องมานั่งม้วนด้ายเองอะไรเองโอ้โหมันยากกว่าจะได้เป็นหลายเดือนนะคะกว่าจะได้เป็น
ใช่ อืม
ถ้าเราไม่มีใจอ่ะทำไม่ได้นะ ทิ้งไปเลยก็ได้
จริง <laughs> เรื่องนี้จริง
แต่เรามีใจไงเราก็อยากอนุรักษ์เนาะ
ของที่เราชอบเนาะเราทำอะไรแบบ
ใช่ อนุรักษ์แล้วเราก็ คือใครเข้ามาก็โห เนี่ยกว่าจะได้แต่ละเส้นละเส้น
อืม
แต่มันไม่ได้มามีคนเข้าทุกวันเราจะไม่มีสิทธิ์ที่จะมาอธิบายเขาเนาะว่าโอ้มันทอยากมันอย่างนู้นอย่างเงี้ยเราไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะอธิบายเขาไงไม่ได้มีเวลาอธิบายด้วยมาเห็นเองถึงจะรู้ว่าทำไมมันถึงยากทำไมมันถึงมีราคาแบบนี้
อืม อ๋อ คือเนี่ยผมเห็นเนี่ยลายเยอะแยะมากเลยที่ตั้งแต่มานั่งทำกันเนี่ยผมอยากรู้ว่าที่นี่มีลาย signature อะไรไหมครับ
ค่ะถ้าในเรื่อง signature นะคะถ้ามาสิงห์บุรีเนาะ คนก็อยากจะเห็นผ้าทอ
ใช่
ของเราชื่อผ้าริ้วทองตามรอยเสด็จประพาสต้น
ผ้าริ้วทองตามอะไรครับเสด็จ
ลาย ตามรอยเสด็จประพาสต้น
ตามรอยเสด็จประพาสต้น
ค่ะก็คือเป็นอัตลักษณ์ของสิงห์บุรีนะคะเป็นผ้าทอของศูนย์เรานี่แหละ
อ่า
เกิดจากการที่ในหลวงเรื่องเล่าเรื่องดีกว่านะคะเรื่องเล่าในหลวงรัชกาลที่5ท่านเสด็จประพาสต้นแล้วท่านก็ขึ้น ท่าน้ำที่วัดบ้านแป้งนะคะซึ่งอยู่ทางเหนือของศูนย์นะคะ
อืม
แล้วขึ้นมากราบพระ นะคะแล้วท่านก็ได้เดิน เลือกซื้อของที่ชาวบ้านนำมาขาย เยอะแยะคือผักผลไม้ผ้าทอทีนี้ก็มีผ้าทอของชาวลาวเวียงอ่ะ ซึ่งอยู่ทางด้านเหนือที่บ้านแป้งเขาอยู่กันอาศัยอยู่กันนะคะที่ว่าอพยพมาแล้วก็ทอผ้ากัน ก็มาเจอท่านก็เลยแบบ เห็นผ้าริ้วทองอ่ะ เหมือนผ้านุ่งผ้าสิ้นนะคะผ้าสิ้นริ้วทองท่านก็ซื้อกลับ2ผืน อันดับ2ที่เราทอผ้าของเราก็คือลายพรหมสี่ทิศ
ลายพรหมสี่ทิศ
ค่ะก็เมืองเราเป็นเมืองพรหมเนาะ
ครับผม
อำเภอพรหมบุรีก็จะมีพระพรหม เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะพระพรหมองค์ใหญ่ที่สุดก็อยู่ในที่สิงห์บุรีเราใช้ผ้าลายพรหมสี่ทิศนะคะส่งได้ประกวดเป็นโอท็อป5ดาวของสิงห์บุรีเลยนะคะ
ดีมากๆเลย โอท็อป5ดาวของสิงห์บุรี
ใช่ค่ะชื่อใช้ลายผ้าคือพรหมสี่ทิศนี่แหละซึ่ง เป็นลายที่ทอยาก
ยังไม่ถึงอันนั้นด้วย
ลายพระราชทานที่เราได้มาครั้งแรกเลยลายขอเจ้าฟ้า
ลายขอ อ๋อ
แล้วก็มาลายขิดสิริวัณวรีอันที่3ก็ลายดอกรักราชกัญญา อันนี้เราจะเป็นผู้ผลิต ในลายที่ท่านพระราชทานให้โดยใช้เทคนิคบาติก นะเองค่ะคือเป็นที่นี่ที่เดียวที่ใช้บาติกทำอ่ะ คืองานพิมพ์จากโรงงานที่เขา ทำเลียนแบบมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพระองค์ท่านน่ะก็อยากให้เป็นฝีมือของชาวบ้านเป็นงานหัตถกรรมนะคะก็เลยใช้ผ้าบาติกอ่ะ เป็นเทคนิคบาติกที่เรา พวกเราได้เรียนรู้กันก็เอา มาทำในเรื่องของลายพระราชทาน
เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการทำกันนะครับ ซึ่งตอนนี้คุณป้าเขาก็กำลังนั่งทำอยู่กำลังลงสีกำลังทำอะไร อยู่ตรงนี้นะครับผมก็ไปดูวิธีการทำกันนะครับผมตามผมมากันเลยครับผม โอเคนะครับ หลังจากที่ตะกี้เราไป สัมภาษณ์คุณป้ามานะครับ ว่างานพวกนี้เนี่ยเป็นงาน handmade ที่เราต้องแบบต้องลงมือ ซึ่งหลายๆคนอาจจะสงสัยว่ามันยากหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะมาลองทำให้ทุกคนดูโดยให้คุณป้าเนี่ยสาธิตแล้วก็สอนผมไปพร้อมๆกับท่านผู้ชมตอนนี้เลยครับผม
ได้ค่ะ อันนี้ขั้นตอนที่จะให้ชมวันนี้ก็คือเป็นการที่เราลงเทียนเสร็จแล้ว
ครับ
ลงสีแล้วเรียบร้อย ต่อไปเราก็จะมาทำเทคนิคเล็กๆน้อยๆคือจันติ้ง เขียนช่อ เพื่อให้มันเป็นช่อที่สวยงามนะคะ
เดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยนะครับผมเดี๋ยวให้คุณป้าสอนว่าแต่ละขั้นตอนเนี่ยเราต้องทำอะไรยังไงบ้าง มือต้องเป็นคนมือนิ่ง
ใช่
มากๆผม
ต้อง ก่อนจะถึงตรงนี้เราต้องฝึกก่อนไงคะ
ครับผม
ฝึกลงเส้นตรง ฝึกโค้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะมันไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราจะมาลากได้เลยนะคะเราต้องหัด
ครับผม
เขียนเส้นตรง เขียนแนวดิ่งเหมือนเราหัดเขียนภาษาอังกฤษอะ
ครับ
ลากลากลากแล้วก็โค้งตัวบีอย่างเงี้ยค่ะนะถ้าหัดให้คล่องก่อน วิธีการเราอาจจะแบบว่ามีผ้าเปล่าๆมาแล้วก็ลองเขียนกลมๆดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วมือมันก็จะสวิง ง่ายขึ้น
สมมติว่าประมาณ
การที่เราได้ทำซ้ำหลายๆรอบอย่างเงี้ยค่ะทำให้เราได้เคยชิน มือเราก็จะ ไปเอง
ครับ
สมมุติใบอันนี้มันห่างไปในความเป็นจริงใช่ไหม
ครับ
เราก็เติมใบ โดยไม่ต้องคิด เนี่ย
โห มือมันต้องแบบมันต้องนิ่งจริงๆอ่ะ คือแบบ มือสั่นตลอดเวลาบวกกับที่ตอนนี้อากาศเย็นด้วย โหซึ่ง หลังจากที่เราได้มาลองทำกันดูเนี่ยโอ้โหมันยากมากๆเลยนะผมมันต้องใช้ฝีมือมากๆพอสมควรเลยนะครับผมก็อย่างที่ป้าบอกเนาะเป็นงาน handmade ต้องใช้ฝีมือและประสบการณ์มากๆเลยนะครับผมซึ่งหลังจากกระบวนการทุกอย่างเนี่ยเสร็จแล้วนะครับผมข้างบนเนี่ยเขามี ผ้าที่สำเร็จแล้วตั้งโชว์อยู่ข้างบนซึ่งป้าเขาบอกว่ามีเป็นโชว์รูมเลยนะครับผมมีเยอะมากๆซึ่งตอนนี้ป้ารอเราอยู่ข้างบนแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับผม
อันนี้ก็เหมือนเราเปิดหน้าร้านที่นี่เลยนะคะเหมือนว่าใครต้องการสินค้าต้องการผ้าก็ อยากให้มาที่ศูนย์เรียนรู้เรานะคะก็จะได้เห็นผ้าที่เรา นำมาโชว์แล้วก็นำมาจัดแสดงนำมาขายนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ของเรานี่แหละ ซึ่งเป็นรายได้ของชุมชนนะคะตอนนี้ก็คือเป็นผ้าริ้วทองตามรอยเสด็จประพาสต้นนี่ที่เราคุยไว้
อ๋อที่เราคุยกัน
ใช่ค่ะที่คุยกันเป็นผ้าคลุมไหล่ค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยแต่ผ้านิ่มผ้านิ่มจริง
ค่ะเกิดจากการหมักโคลน
ใช่ใช่
มีหลายลายซึ่งเรา วิธีการทอก็คือเราต้องมีแนวคิดคิดเองด้วยนะว่าเราจะใช้สีอะไรนะคะผสมกับสีอะไรอย่างเงี้ยให้มันเป็นทันให้ร่วมสมัยอันนี้ก็จะเป็น
นี่ลายพระราชทานมีชื่อเรียกไหมครับอันนี้
ใช่ค่ะ ล่าสุดลายสิริวชิราภรณ์
อ๋อลายสิริวชิราภรณ์
ค่ะเป็นลายรูปหัวใจ กับ
อืม
ตัววอแหวน เป็นงานที่เราพิมพ์ที่นี่เองนะคะ
อืม
แต่เรายังไม่ได้ย้อมด้วยสีธรรมชาติอันนี้ยังเป็นสีวิทยาศาสตร์อยู่
อ่า
ถ้าเราทำผ้าออกมาแล้วยังเป็นโบราณคุณป้าคุณยายใส่ก็ไม่มีคนซื้อ
สมัยยุคสมัยมันเปลี่ยนนะ
เราก็ต้องให้ทันสมัยตลอด
ใช่
ก็ยังมีลายประจำจังหวัดแล้วก็เอามาทำงานของเรานะคะก็เรียกว่าถือว่าที่ศูนย์เราเนี่ยนะคะก็จะได้ทั้งผ้าทอผลิตภัณฑ์ของผ้าทอด้วยอันนี้ก็เป็นลายที่อันนี้ลายขิดเป็นลายพระราชทานอีกตัวหนึ่ง
อืม
ลายขิดสิริวัณวรีนี่ก็เป็นลายพระราชทาน
เฮ้ย
เป็นเทคนิคของเราที่ทำบาติก
ดูดี
มันทำยากมากนะคะลายเนี้ย
อ่า ขอบคุณป้ามากๆเลยนะครับที่พาพวกเรามาเยี่ยมชม
ยินดี ค่ะ
ทั้งด้านล่างและทั้งโชว์รูมข้างบนสวยมากๆเลยครับผม
ด้วยความยินดีนะคะก็ศูนย์เรียนรู้ที่นี่นะคะก็เหมือนกับ แหล่งสะสมภูมิปัญญาใครมีอะไรก็มาถ่ายทอดกันนะคะก็อยากเชิญชวน ผู้ที่สนใจนะคะในด้านทุกอย่างในเรื่องของการทอผ้าการย้อมสีธรรมชาตินะคะก็อยาก ให้ประชาสัมพันธ์เป็นที่แพร่หลายของจังหวัดสิงห์บุรีและของทั่วไป นะคะใครผ่านไปผ่านมาที่นี่นะคะก็ยังยินดีต้อนรับอยู่ค่ะ
ใครผ่านไปผ่านมาขึ้นเหนือก็จังหวัดสิงห์บุรีก็แวะเข้ามาดูได้ นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้ก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับป้า
สวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับทุกคนกับผ้าหมักโคลนเจ้าพระยาจังหวัดสิงห์บุรี จังหวัดนี้ยังมีความสวยงามอีกมากมายให้เราได้ไปเสาะหา ตัวผมที่ได้มาสัมผัสจึงอยากจะให้สิ่งเหล่านี้คงอยู่กับไทยเราไปนานๆเลยครับ หวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับผมในวันนี้แล้วพบกันใหม่
สุดท้ายนี้นะครับก็ขอขอบคุณศูนย์เรียนรู้ภูมิปัญญาไทยผ้าหมักโคลนเจ้าพระยาอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรี รวมถึงป้าดวงพรและสมาชิกทุกท่านในศูนย์เรียนรู้นี้นะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่และอำนวยความสะดวกในการถ่ายทำให้กับพวกเราเป็นอย่างดีเลยนะครับผมโอ้โหทุกคนน่ารักมากๆเป็นกันเองมากๆเลยนะครับผมหมดเวลาของเราแล้วขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ